ทุกท่านจำได้ไหมครับวันที่ผมกับลุงพลลุง ผมลุงพลพี่พงษ์พี่มานา ไปสำนักงานอัยการ นะครับ ไปสำนักงานอัยการเพื่อไปรับทราบอ่าไม่ใช่ไปรับทราบไปส่งตัวเขามีการกล่าวหาอย่างนี้ครับ นะ เขามีการกล่าวหาว่า ยูทูบเบอร์บ้านลุงพล ก็คือพี่พงษ์ แล้วก็พี่มานามีการกระทำความผิดฐานบุกรุกที่ดินป่าสงวน นะครับมี เอ่อ ความผิดฐานในเรื่องไปตัดมงตัดไม้ต้นเดียวนั่นแหละ นะครับ ผมก็ได้ชี้แจงกับท่านอัยการไป ว่าจริงๆแล้วบุคคลทั้งสองหรือยูทูบเบอร์ทุกคนที่อยู่บ้านกกอกเนี่ย เขาไม่รู้หรอก เขาไม่รู้หรอกว่าที่ตรงนั้นน่ะ นะครับ จะเป็นที่ป่าหรือไม่ที่ป่า แต่มีคนบางคนไปใส่ความเขา มีคนบางคนไปกล่าวหาเขา นะมีคนบางคนพยายามลากยูทูบเบอร์ จำนวนนับสิบสิบคน นะครับ จำนวนนับสิบคนเพื่อให้ไปตกเป็นผู้ต้องหาเพื่อต้องการทำลายวงแหวนรอบในให้แตกกระจุย ครับ แต่ปรากฏว่าทางตำรวจเขาไม่เล่นด้วย ทางตำรวจเขาไม่เล่นด้วยเพราะอะไรครับเขามีวิจารณญาณของเขาในการพิจารณาข้อเท็จจริงต่างๆวันนี้ก็เลยตกเป็นผู้ต้องหากันอยู่สามคน นะ ลุงพลพี่มานาพี่พงษ์ นะครับ ซึ่งสองคนเนี้ยที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ย เขาเองเนี่ยนะครับ ในความคิดผมหรือแม้แต่ทางตำรวจเองผมก็เชื่อว่าลึกๆในใจเขา ลึกๆในใจเขาก็รู้ว่าสองคนนี้ไม่น่าจะเกี่ยวหรอก เพราะอะไรครับ เพราะเป็นคนต่างถิ่น นะครับเป็นคนที่อยู่มาจากต่างถิ่น นะครับมาถึงก็เห็นบ้านลุงพลอยู่ตรงนั้นเห็นลุงพลปลูกพงปลูกผัก เอ่อเห็นลุงพลทำนู่นทำนี่ในที่ดินตัวเองก็เข้าใจว่าเป็นที่ดินของลุงพลลุงพล เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ผมเชื่อว่า ยูทูบเบอร์ทั้งสองคนนั้นนะครับไม่ไม่ไม่มีความผิด ในประเด็นที่เป็นบุคคลภายนอกและข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ รวมทั้งในเรื่องของการขาดเจตนา เพราะฉะนั้นทุกท่านครับก็ไม่ต้องเป็นเป็นห่วงนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามผมก็คงเป็นทนายความให้ กับพี่พงษ์กับพี่มานาด้วยทนายเก้าบาทบวกน้ำหนึ่งหนึ่งแก้วแล้วก็มีของกินอีกหน่อยหนึ่งก็ใช้ได้ละ คนเรามนุษย์มันจะอะไรนักหนาเพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้พี่พงษ์กับพี่มานาเป็นเหยื่อ พี่พงษ์กับพี่มานาเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อของการกระทำเป็นเหยื่อของความไม่ชอบความเกลียดชัง นะครับทั้งสองท่านเองไม่ต้องวิตกจริตอะไรครับ นะครับทั้งสองคนเองไม่ต้องตกใจอะไรเห็นไหมครับในชั้นอัยการท่านอัยการจังหวัดท่านบอกไม่ต้องประกัน เพราะท่านอัยการท่าน เวลาตรวจสำนวนแล้วเนี่ยท่านมีดุลพินิจอะไรบางอย่างของท่าน ที่คือท่านประสบการณ์สูง นะครับ เมื่อวานที่ไปไม่เมื่อวานวันก่อนที่ไปอัยการท่านอัยการจังหวัดเดินลงมาเองเลย ท่านอัยการบอกว่า เมื่อปล่อยตัวโดยที่ไม่ต้องมีการประกันตัวแล้วต้องรักษาเครดิตตรงนี้ไว้นะ นะครับต้องรักษาเครดิตตรงนี้ไว้อย่าผิดสัญญาประกันนะ นะฮะ ทางพวกผมก็รับปากกับท่านอัยการจังหวัดไปว่าโอเคครับท่านครับขอบพระคุณในความเมตตากรุณา เพราะยูทูบเบอร์ทั้งสองคนนั้นเป็นราษฎรธรรมดาธรรมดาไม่มีเงินประกันตัวหรอก ทุกท่านเชื่อไหมวันนั้นถ้าต้องประกันตัวผมก็ใช้ หลักทรัพย์ที่ผมมีอยู่นั่นแหละครับ แต่บังเอิญท่านอัยการเองได้เห็นว่า ทั้งสองคนนี้ ไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีอะไรก็มาตลอด ก็เลยปล่อยตัวไปโดยที่ไม่มีหลักประกัน ในส่วนของลุงพลเองตอนนั้นมันประกันชั้นตำรวจอยู่แล้ว ในส่วนของลุงพลเองนี่ผมรู้สึกปวดหัวใจมาก ทุกคนลองมองย้อนตามกลับไปนะครับ วันที่ผมเจอลุงพลครั้งแรกจำได้ไหมครับที่สภ.กกตูม ลุงพลเองถูกเชิญตัวขึ้นรถตู้ แต่มันกลายเป็นจับกุม จริงๆ กลายเป็นจับกุม พอกลายเป็นจับกุมปุ๊บเนี่ยมันก็เลยต้องประกันตัวครับทุกท่าน จริงๆวันนั้นผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นการเชิญตัวไปแล้วลุงพลไปนะ จริงๆแล้วเขาสามารถที่จะมีเขาก็ไม่มีหมายจับมานะ เขาก็สามารถที่จะเชิญตัวลุงไปได้นะ ซึ่งลุงพลเองก็เดินขึ้นรถตู้ไปเลย เสร็จแล้วก็มาเจอกับผมที่สภ.กกตูม ปรากฏว่าบันทึกมันกลายเป็นบันทึกที่ ที่มันผิดแผกแตกต่างจากข้อเท็จจริงที่มันเกิด ซึ่งวันนั้นเขาจับประกันตัว จริงๆแล้ววันนั้นไม่ต้องประกันก็ได้เพราะถ้าเกิดลุงพลเข้ามาตามคำเชิญ นะครับทีนี้มันเลยตามเลยครับ มันเลยตามเลยครับเพราะว่ามันมีการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนมาแล้ว ชั้นอัยการก็เลยต้องประกันตัวในวงเงินเดียวกันนั่นแหละครับ ซึ่งลุงพลเองก็น่ารักนะฮะลุงพลเองก็บอกไม่เป็นไรครับ ก็ยินดี ให้ความร่วมมือกับทางราชการเขาก็น่ารักดีจริงๆแล้วเป็นผมผมก็แต่เป็นผมผมเถียงนะ แต่พอเป็นลุงพลลุงพลบอกไม่เป็นไรครับ นะไหนๆก็ไหนๆก็ประกันก็ประกันไป นะฮะ นี่ นี่คือเหตุผลที่บอกว่า เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้ ยูทูบเบอร์บ้านลุงพลทุกคน ทุกคนจำได้ไหมครับมีการออกข่าวว่าจะจับมันให้หมดเลย สิบสี่คนสิบห้าคนสิบเจ็ดคน จำได้ไหมครับ เออแต่สุดท้ายเหลืออยู่แค่สามคนนะครับคือลุงพลพี่มานาพี่พงษ์ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นมันเริ่มจะได้รับการชำระความ มันเริ่มจะถูกล่อนตะแกรง เวลามีการกล่าวหามันเหมือนกับการตักขยะหรือตักสิ่งอะไรขึ้นมาหรือมีการตักทรายขึ้นมา กำมือหนึ่ง เสร็จแล้วมีการคัดแยก แหมใช้คำว่าขยะก็มันดูน่าเกลียดอ่ะขอถอนคำว่าขยะเอาทรายเม็ดหนึ่งทรายกำมือหนึ่ง เสร็จแล้วก็มีการล่อนตะแกรงครับ พอล่อนตะแกรงคนไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ออกไป จะเหลือแต่คนที่เกี่ยวข้องอยู่ในตะกร้าหรือตะแกรง นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันออกไปแล้วก็คืออะไรครับ ภาพที่มีการนำเสนอออกไป ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือยูทูบเบอร์ที่นำเสนอไป ปรากฏว่ามีการนำเสนอไปว่ายูทูบเบอร์บ้านลุงพลไปร่วมกันตัดไม้ทำลายป่าบุกรุกป่าสงวน เรื่องนี้ไม่มีใครแก้ข่าวเลยครับ มีการเอารูปเข้าไปขึ้นเลยนะครับเรียงแถวสิบกว่าคน นะครับเต็มเลยครับเอารูปเขาขึ้นเต็มเลย สุดท้ายบุคคลที่คุณเอารูปขึ้นไปทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ผู้กระทำความผิดครับ เมื่อมันผ่านการสืบสวนสอบสวนของทางพนักงานสอบสวนแล้วไม่ว่าจะเป็นกกตูมหรือปตส บุคคลเหล่านั้นประมาณอีกสิบกว่าคนไม่ใช่ผู้กระทำความผิด แต่กลับไม่มีการนำเสนอข่าวในการแก้ไขชื่อเสียงให้เขา นะครับวันนี้ผมก็เลยหยิบขึ้นมาพูดนิดนึงว่า เพราะฉะนั้น ทางตำรวจมองว่ามีผู้เกี่ยวข้องอยู่สามคน คนอื่นไม่เกี่ยว นะครับเพราะฉะนั้นขอแก้ข่าวนะครับว่ายูทูบเบอร์บ้านลุงพลตรงนั้นที่อยู่หน้าบ้านไม่ใช่คนกระทำความผิด ในคดีบุกรุกป่า ในคดีตัดไม้ นะครับขอให้ยูทูบเบอร์หรือ สื่อข่าวต่างๆช่วยชี้แจงออกไปด้วย แม้ทีแรกมีการขู่เลยนะโอ้มีอยู่สิบกว่าคนจะเอามันให้หมดทั้งเข่งเลย นะฮะ สุดท้ายไม่ใช่นะครับ เหลืออยู่สามคนเท่านั้นนะครับ สามคนนี้มีเหตุผลด้วยนะครับที่ตำรวจเองเขามองว่าน่าจะเป็นผู้เกี่ยวข้องก็เรื่องของเขา ส่วนผมเองมองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ใช่ผู้กระทำความผิดก็เป็นหน้าที่ของทนายความจะไปแก้ต่างเอา นะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับขอให้ตั้งใจฟังรอการดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีออกไป แล้วก็ไม่ต้องตีความอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ นะครับรอฟังทนายสมเกียรติพูดรอฟังคนที่เกี่ยวข้องพูดก็พอ นะฮะท่านอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ นะครับ แต่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมพูดไปตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน เก็บเอาไว้ครับเป็นข้อมูล นะครับ ไม่ต้องห่วงครับผมดูแลลูกความผมอย่างดีที่สุดนะฮะพี่มานาพี่พงษ์ลุงพลไม่ต้องห่วง นะไม่ต้องห่วงครับ นะครับผมทำหน้าที่ของผมแน่นอน นะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของทนายท่านอื่นๆไป